ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ goldentermgame.com ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูก และเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมถูกปลอดภัยใช้แค่เลข UID ตัวละคร เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่น สามารถแอดไลน์ได้ที่ @goldentermgame และเพจ Facebook Golden เติมเกม เพื่อนๆคนไหนที่อดใจรอไม่ไหว สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตอนนี้เลย อุ๊ยลงมาได้กระเบนเลย
Help!
ครับ
Help!
โอเค ไปแล้วมั้ง มองไม่เห็นอะโอเค นึกว่าจะมา ฮึบ เอ้า ลากตัวที่ผมยิงเฉยเลย <laughs> กำไปครับ เล่นกระเบนในนี้ละ เดี๋ยวนะ ผมไม่กล้าลง เดี๋ยวอ้อมก่อน
I need a weapon.
2 คน 3 คน
Help!
โอ้ย โอ้โห ตีนี้เขาวิ่งตามเลยอะฝั่งนู้นยิง คนเดียวหรือเปล่า ซ้ำเพื่อนเราไปแล้ว นี่ไง
Awesome.
โอ้โห น่าจะเหลือไอ้ตี้ตรงกลางอะ น่าจะอยู่ครบเลย ตีนั้นเขาดุมากเลยอะ อืม ไม่โดนหัวเลยฮะ อุ๊ย อ๋อ ซ้ายก็มี เฮ้ยวงมาละ ต้องปล่อยแล้วทุกคนตีศูนย์ ไม่ได้ไม่ได้ ไป ออกดีกว่า ขี้เกียจไปฟาร์มใหม่นะ
Awesome.
บอทหรือคน โอเค บอทแน่นอน 100% ต้องไปชุบเพื่อนอีก
Help!
เอ้า
Marked a location.
ไหนอะ ซ้ายก็มี อ๋อ อยู่บนสะพานครับ โอ้
Help!
ไม่สนใจกับเบนด้วย จะลากเพื่อนอย่างเดียว โอเค มีเพื่อนมาชุบละ เหมือนมีคนยิงมาจากที่ชุบหรือเปล่า ตรงนี้ปะ บอทหรือคน โอ๊ย โอ้โห
Thank you.
<laughs> ได้อยู่มั้ง อุ้ย
Help!
เอ้า What?
Help!
โอ้ย เกือบละ ลงมาไม่คิดว่าจะมีคนเยอะ มีระเบิดเปล่า เกือบแล้วผม <laughs> ลงมามีเหวอเมื่อกี้ ตกใจ ดีนะผมลง ตรงที่หลบได้พอดี ตีไหนเนี่ย โอเค ฮึบ เดี๋ยวมาคุมตีศูนย์ดีกว่าฮะ อุ๊ย จะลงชั้น3ดึงไปหรือยังอะ เอ๊ะ อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเค ดึงให้ ผมยังไม่ชินนะทุกคน เล่นในมือถือใจโล แล้วก็ปิดช่วยเล็งด้วย ชินกดปุ่มใหญ่ๆ ต้องปรับตัวพักหนึ่งเลย โอเค คนเดียว มีคนจะมาเอาบัตร เอาของ ของเหลือเยอะเลย อุ้ย เกือบไม่น็อก เอ๊ะ ฮึบ เอาไม่โดนหรอ กำอะไรวะเนี่ย โอเค นึกว่าจะไม่ตายละ ไป โอ้เกือบละ อยู่นิ่งเกิน เกราะ3 ด่านนี้เล่นสไนไม่คุ้มเลยอะ มีคนมีหมวก3 เกราะ3กันหมด จะให้เล่นสไนยังไง อุ๊ย ฮึบ เอ้า แล้ว ต่อยลมเป็นว่าเล่น นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่น4นิ้วหรือ5นิ้ว โอ้ย ไม่โดนเลย อื้อหือ ไม่น่าเข้าไปเลย <laughs> ไม่ได้ระวังมุมขวานะ อ่ะ นี่ไง เจอละ โอเค นี่เล่น 60 FPS นะฮะ ไม่ชินเท่าไหร่ บ้านนี้มี
Watch out! Marked a location.
3ตัวเอง หลังไม่มีเนาะ เอ้า ตัวเดียว <laughs> โอเค
We are number one.
<sighs> ปล่อยลมเป็นว่าเล่นเลย ก็คือหยิบไม่โดนปืนฮะ ไม่ก็ลืมเปลี่ยนปืนไว้